สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ30 Facts About Me ข้อแรกนะคะทุกคนช่องของเรานะคะ อ่านว่า Palmiiz นะคะ ที่ชื่อว่า Palmiiz นะคะ ก็เพราะว่าจะได้เหมือนชื่อ IG นะคะทุกคน IG เราก็ชื่อแบบนี้นะคะทุกคนเรามีพี่น้องอยู่2คนนะคะ ก็คือมีเราแล้วก็มีน้องนะคะ เราเกิดวันจันทร์ที่ 8 ตุลาคมนะคะ พศ 2544 ค่ะ อายุ 18 ปีนะคะ คือเป็นคนที่ชอบดูดวงมากเลยค่ะ ทุกคนจะต้องดูทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเขานะคะจะเอาข้อความเก่าๆมาวนให้เรา เราก็ยังดูอยู่ทุกวัน ก่อนประจำเดือนจะมานะคะ เราจะหงุดหงิดมาก เราจะแบบหงุดหงิดอะไรไม่รู้อะแต่ว่าหงุดหงิดทุกอย่างเลย เราเคยเปิดช่องกับเพื่อนเราที่โรงเรียนอีก3คนนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ ชื่อช่องว่าโจกกนะคะ JOKKOK นะคะ ไปติดตามมาได้นะคะ ช่องยังไม่ถูกปิดนะคะ แต่ว่าไม่มีคลิปเป็นเรื่องในวัยเด็กนะคะ ก็คือเราเคยฉี่ใส่ที่นอนครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราจำได้เราคิดว่าเราฝันนะคะ แล้วก็ขยับขยับขยับลงมา ตอนนั้นนอนกับยายนะคะ ก็ขยับลงมาอยู่ข้างๆยายแล้วก็ฉี่
พอมันเปียกจริงๆ แล้วก็ขยับขยับขยับขึ้นมานอนที่ของตัวเองค่ะทุกคน เป็นคนดีค่ะ กลัวที่นอนตัวเองเปียก
หนัก 169เฮ้ย ส่วนสูง 169 นะคะ แล้วก็หนักประมาณ 52 ค่ะ บางทีก็ 51 บางทีก็ 53 ค่ะ อยู่ภาคอีสานนะคะ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ พูดภาษาอีสานได้นะคะ แบบคล่องปรื๊ดเลย ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบคอนเสิร์ตมากๆค่ะ ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ ก็จะมีพี่ปาโปเตโต้ค่ะ พี่ปามี่ แล้วก็พี่จีน่าเดอะซูซ่าค่ะทุกคนนิสัยแปลกๆตอนเด็กนะคะ ที่แบบไปบ้านยายมาแล้วก็มาโรงเรียน แล้วพอแบบผมร่วงอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเก็บผมทุกเส้นนะคะ เก็บใส่กระเป๋าเราเพื่อที่จะเอากลับมาทิ้งที่บ้านนะคะ ทุกคนสัตว์ที่เคยเลี้ยงนะคะ ก็จะมีพวกปลาทอง ปลาบอลลูน ปลาหางนกยูงเลี้ยงหมดแล้วก็ตายหมดนะคะ ทุกคนแล้วก็เคยเลี้ยงกระต่ายด้วยนะคะเพิ่งแบบตายไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ น้องตาย เราเป็นเด็กเส้นนะคะ ทุกคน หมายถึงชอบแบบทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบทานข้าวกันนะคะ ตอนเที่ยงที่โรงเรียนทานแต่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บค่ะทุกคน อาหารที่พยายามยังไงก็แบบไม่อร่อยอะทุกคนก็คือส้มตำนะคะ คือแบบไม่
ชอบทานส้มตำมามันไม่อร่อย สำหรับเรานะ
ชอบดนตรีมากนะคะ ทุกคนสมัยม.3 นะคะ เคยลงแบบวงดนตรีสากล ไม่ใช่สีสันมันเป็นแบบสาระเพิ่มเติมนะคะ ให้ลงเพิ่มแล้วก็ลงกับเพื่อนเพื่อนชวนไปนะคะ ก็ ลงแล้วก็แบบเกือบไปตั้งวงดนตรีของโรงเรียน วงหญิงล้วนนะคะ ที่โรงเรียนไม่มีวงหญิงล้วนนะคะ ก็เกือบได้ตั้งวงดนตรีค่ะได้เป็นมือเบสนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งเพราะว่าจบม.3 พอดีแล้วก็แบบต่างคนต่างแยกย้ายบางคนก็แบบไม่ได้เรียนโรงเรียนเดิมอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็เรียนคนละห้องด้วยคนละสายด้วย กีฬาที่ชอบนะคะก็จะมีบาสเกตบอลแล้วก็แบดมินตันนะคะที่ชอบเพราะว่าเราเล่นได้นะคะแบบวอลเลย์อย่างนี้เราเสิร์ฟไม่ข้ามอ่ะทุกคนก็เลยแบบไม่ชอบเพราะว่าเล่นไม่ได้ สไตล์หนังที่ดูนะคะก็จะมีพวกแบบ romantic comedy นะคะก็แบบพวกติดตลกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบผ่อนคลายดีดูแล้วแบบเฮฮาปาร์ตี้ค่ะทุกคนแล้วก็พวกหนังแบบแย่งผัวแย่งเมียนี่ก็ชอบนะคะแบบดูแล้วแบบสะใจมาก ไม่ชอบดูหนังผีนะคะทุกคน ตอนอยู่บนรถนะคะเราเป็นคนที่แบบหลับบ่อยมากแต่ว่าตื่นมาก็ร้องเพลงเหมือนไม่เคยหลับนะคะทุกคนคือแบบ
ตื่นมาแล้วก็ร้องแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ร้องเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
โอ๊ยผมงอนนะ อ่ะทุกคนสงสัยว่าเราทำอะไรใช่ไหมคะง้อผมค่ะง้อผม ถ้าให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขานะคะขอเลือก บรรยากาศที่ภูเขาแล้วก็วิวทะเลที่มีภูเขาค่ะทุกคน สวยมาก เราเคยกินอึ่งอ่างนะคะทุกคน
อึงอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงใครจับกินหมด เอ้ยก็อย่าพูด
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำตอนเย็น ก็อาบก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยอาบอ่ะทุกคน
ค่อยแบบอาบตอนเช้าครั้งเดียวอาบแบบนานๆแล้วก็แม่ก็จะ ว่า
เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะทุกคนชอบดื่มกาแฟค่ะแต่ว่ามันจะต้องเป็นกาแฟที่แบบเข้มๆนะคะไม่ใช่แบบกาแฟนมจ๋าอย่างนี้ก็ไม่ชอบนะคะปกตินะคะจะชอบแต่งตัวแบบสายเท่ๆนะคะเสื้อตัวใหญ่ๆนะคะแต่ว่าหน้าเรามันก็จะแบบตากลมๆอ่ะทุกคนเนาะมันก็จะตากลมมันก็จะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะ แล้วตาใครไม่กลมคะทุกคน เคยเรียนเพิ่มเติมภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าภาษาจีนเนี่ยเรียนมานานมากๆแล้วตั้งแต่ประถมจนถึงป.6 เลยนะแต่ก็ยังลืมอ่ะพูดได้แค่1 ถึง 10ส่วนภาษาญี่ปุ่นนะคะก็เรียนมาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.5 นะคะก็ ห่างหายมาประมาณปีกว่าๆก็ลืมเหมือนกันค่ะก็พูดได้นิดนิดหน่อยๆแบบแนะนำตัวแบบนับ1 ถึง 10อะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าเราจะเข้ากับคนที่แบบตลกมากกว่านะคะเพราะว่าแบบมันเข้ากันง่ายค่ะสนิทกันง่ายด้วยมั้ง ก็เพื่อนก็แบบก็มีแต่คนตลกตลกนะคะทุกคนก็อยากไปหลายประเทศนะคะก็อยากไปประเทศแบบญี่ปุ่นไต้หวันสวิตสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าสนุกน่าไปมากค่ะทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนคิดบวกนะคะก็แบบถ้ามีเรื่องไม่ดีอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะทุกคน สู้ๆฮะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป 30 Fact About Me นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบแยกอาจจะเป็นคลิป Q&A ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บ๊ายบาย